สวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า8 โมงนะฮะ วันนี้นะคะ จะมาตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างนะฮะ อยู่ข้างล่างแล้วก็ นี่นะฮะ อาหารไก่ที่ผมบอกนะฮะ เขาเรียกว่าฟางอันหนึ่ง ทำไมลูก อย่า สวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า8 โมงนะฮะ วันนี้นะคะ จะมาตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างนะฮะ อยู่ข้างล่างแล้วก็ ตอนนี้ผม อยู่ บ้านไก่กำลังจะขึ้นมาบ้านไก่นะฮะ บ้านไก่ก็อยู่แถวนี้แหละเนี่ยจะถึงเอ้ยอุ้ยเฉียด ตอนนี้น่าจะเป็น EP ที่ 4แล้วนะฮะ ปกติผมทำ YouTube นะฮะมีถึงแค่ EP 2นะฮะอันนี้ EP 4ก็ถือว่า เสร็จแล้วนะฮะผมทำแล้วก็เสร็จแล้วนะ EP 4เพราะว่าผมเที่ยวป่าอะไรเงี้ยมีถึงแค่ EP 2นะฮะ ทำอะไรก็มีถึงแค่ EP 2นะถึงละ นะฮะ ที่จะมาบอกก็คือ อาหารไก่นะฮะ อาหารไก่ก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ อาหารไก่ที่ผมบอกนะฮะ เขาเรียกว่าฟางอันหนึ่ง ทำไมลูก อย่ากี่แล้วล่ะ เขาเรียกว่าฟางอันหนึ่งนะฮะถั่ว เมล็ดถั่วว่าไอ้อันหนึ่ง นี่นะฮะ พวกเขาก็กินนะดูกินนะฮะ กินอาหารไก่นะฮะ มีถั่วมี ข้าวโพดมีฟางอีกอันหนึ่งนะฮะ แป๊บนึงลูกไม่อิ่มไม่อิ่มชัวร์เลย ไม่อิ่มชัวร์เลย จะกัดกัน นะ ไม่พอ ไม่พอเมื่อกี้ผมให้อันหนึ่ง นะฮะ ดู แป๊บนึงสิลูก แล้วก็ต้องปิดนะฮะ เพราะว่าถ้าให้ก็จะเลอะนะฮะเลอะได้คำเดียวนะฮะ เลอะได้คำเดียวแล้วก็ อาหารไก่จะมีมันได้ถั่วข้าวโพดเดี๋ยวที่ผมมองเมื่อกี้เนี่ยมันได้ถั่วข้าวโพดมันรวมกันอยู่ในนี้นะฮะ บรรยากาศ8 โมงเช้านะฮะ8 โมงกว่าๆนะฮะ แล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งขายขี้ไก่แล้วนะฮะ1 กระแปงนะฮะ มือสั่นเลย จะ2 เดือนแล้วนะฮะอยู่กับผมได้จะ2 เดือนแล้ว วันนี้วันที่19 23ก็ครบ1 เดือนแล้วนะฮะ23นะฮะอย่างนั้นเลยว่าครบ1 เดือนละ แล้วก็แบบนี้นะฮะจะไปขี้ไก่แล้วเอาไปขายได้นะฮะกระสอบ แล้วน่าจะถึง50อะกระสอบหนึ่งอะ ผมไม่รู้เขาขายยังไงนะก็ขายเป็นกิโลหรือว่าก็ขายเป็นอันนี้นะครับแต่ที่ผมแน่ใจนะแน่ใจก็คือเขาขายเป็นกระสอบนะฮะกระสอบละ50 บาทนะฮะ เมื่อคืนบรรยากาศหนาวมากนะฮะ บรรยากาศหนาวมาก ตอนเช้าก็หนาวนะครับ8 โมง แล้วก็ แบบเนี้ย เขาจะเกิดไข่ อยู่แถวๆนี้นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีไข่หรอก ได้มา2 เดือนแล้วยังไม่มีไข่เลยนะฮะ วันที่23ครบ2 เดือนนะฮะ พอเอามาตั้งแต่วันที่23พฤศจิกายนนะฮะ23พฤศจิกายนนะฮะ อันนี้ทำมามกราวันที่23นะฮะ2 เดือนนะฮะ แล้วก็ อย่าหาว่าผมโม้นะฮะ ไอตัวใหญ่ๆเนี่ย ที่เขาขายให้ผมเนี่ย ตัวเนี้ย ผมได้ยินว่า
รู้แยกแกออกนะรู้ดูด้วย มันเข้าประตูที่มันแยกแกออก มา พี่ใช้ไก่ตัวเล็กเข้ามาเมื่อไก่ตัวเล็กไม่ใหญ่ตัวนึง
ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะผมได้ยินว่าเขาตี ไก่นะฮะได้ ประมาณสัก100,000แสนกว่าๆนะฮะ เป็นแสนนะฮะตีเป็นแสนนะอย่าว่าผมโม้นะเพราะว่าขายผมมานะฮะ นี่ตัวนี้นะฮะตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าขาย ถ้าขายดีๆก็จะได้700-800นะฮะ ถึงหลักพันได้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตัวซื้อเขาตัวนี้
ดูไก่มันจะออกแล้วดูตรงนี้แล้ว
จะไปไหนกันจ๊ะ แปะ
ไก่ตัวเล็กเนี่ยเข้าข้างใน
แต่เมื่อวานเลยผมไม่เห็นข่าวอ่ะ จะเข้าตรงไหนไม่เห็นเลย
เข้าข้างในเนี่ย ถ้ามึงไม่เข้านี่หรอเข้าเนาะ
เมื่อกี้ก็ผมได้ และเมื่อระยะที่แล้วนะฮะผมได้ ปล่อยไก่ออกไปมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็EP ที่ 4แล้วที่ผมมองไปเมื่อสักครู่นะฮะ ตอนนี้ก็เที่ยงนะฮะช่วงเที่ยง เพราะว่าช่วง8 โมงก็คือ ช่วงยังหนาวอยู่นะฮะตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงเที่ยงในบรรยากาศของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ใน ตำบล หนองรูนะครับผมอยู่ในหมู่บ้านห้วยมาลัยนะฮะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศก็คือ ก็โอเคนะช่วงที่อยู่ข้างนอกอะคือก็โอเคนะ เพราะว่าช่วง8 โมงก็คือผมว่างไง ว่างแล้วก็ให้อาหารไก่อย่างเงี้ย ว่างแล้วก็ให้อาหารไก่เก็บขยะ ให้อาหารไก่เก็บขยะแล้วก็ เก็บขวดขายอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงเย็นๆก็คือผมจะต้องรดน้ำต้นไม้อีกนะฮะ EP ที่ 4นะฮะผมพูดรวมกับ พวกนี้เลยนะฮะ พูดรวมกันเลย จะได้คลิปแบบนานๆจะได้ถึง10 นาทีนะฮะ5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยก็พอได้นะฮะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดข้างล่างนี้นะฮะ ข้างล่างนี้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ ก็ แค่นี้นะฮะช่วงเที่ยงไปกับแบบช่วงเที่ยงก็ผมไม่ได้รีวิวนะฮะ เดี๋ยวผมก่อนผมพูดไปนี้ก็เดี๋ยวผม ก่อนจะปิดคลิปนะฮะ เดี๋ยวผม จะกลายเป็นผ้าย้อนลายให้ดูนะครับ ว่ากะเอาไปข้างนอกจริงไหมหรืออะไรยังไงนะครับจะกลายแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมอย่าลืมดูผ้าย้อนลายของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะ แกะเป็นผ้าย้อนลายให้ดูนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะเยอะก็เหมือนเดิมนะฮะ ลาก่อนนะฮะสวัสดีครับ